ชื่อป้าดานะคะ อายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ของคนที่เป็นฝ้าแล้วก็กระมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ป้าดาเนี่ยเริ่มเป็นฝ้าตั้งแต่อายุ สามสิบ แล้วค่ะ เป็นมานานแล้ว แล้วช่วงที่เป็นเนี่ยก็พยายามหาซื้อครีม ไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงหลักร้อยยันหลักพัน มียี่ห้อและไม่มียี่ห้อ ซื้อมาทาหมดแล้วค่ะ แต่มันเหมือนดีแต่กลับไม่ดีขึ้น ก็รักษามาแบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องมาตลอดเลย จนอืมพออายุเข้าห้าเอ่อสี่สิบอ่าพอสี่สิบเนี่ย ฝ้าไม่ทันหาย กระก็เริ่มมา มันเริ่มมาเป็นจุดจุดจุด ตอนแรกเป็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆ ตอนนี้มันก็คือมาเกาะทั้งเอ่อทั้งฝ้าทั้งกระเนี่ยเกาะเต็มใบหน้าเลย ทีนี้ก็เริ่มเครียดละ เอ้ยทำยังไงอ่ะ ซื้อครีมมาทาเหมือนเดิมอีกละ หลักร้อยถึงหลักพัน มียี่ห้อไม่มียี่ห้อ ซื้อมาหมดเลย จนหมุนเวียนกันอย่างเงี้ย แต่หน้าเหมือนดีแต่กลับไม่ดี อ่า พอโดนแดดก็ดำเป็นปื้นมาอีกละ จนสุดท้ายก็เลยคิดว่าอืม ไม่อยากไปไหน ไม่อยากพบปะเพื่อนฝูง ไม่อยากไปสังสรรค์ ไม่ ไม่อยากอะไรทั้งนั้นแหละ คือไม่อยากแต่งหน้า ไม่อยากอะไรทั้งนั้นแล้ว คือมัน มันแต่งหน้ายากมากเลย ริ้วรอยก็เริ่มมาแล้ว พอดีว่า อืม ป้าดามาเจอวิตามินตัวนึง อืม อันนี้ช่วยชีวิตได้เลยค่ะ คือบอกได้เลยค่ะ ป้าดาทานมาห้าเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนแรกก็เริ่มดีแล้วค่ะ จากฝ้ากระที่หนาขึ้น เริ่มจาง เริ่มจางจากที่เป็นก้อน ที่เป็นก้อนเหมือนว่าโอ้โหต้องแบบประมาณว่าขูดได้เลยอะ่ะ ตอนนี้ตั้งแต่กล่องแรกก็เริ่มดีขึ้นละ แล้วก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับแล้ว ไม่ใช่ว่าจะช่วยเรื่องฝ้ากระอย่างเดียวนะคะ แม้แต่ริ้วรอยร่องลึก หรือใบหน้าของป้าดาที่เคยแห้ง เคยทาแต่งหน้ายาก กับแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น ฝ้ากระก็จางจางได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะป้าดาภูมิใจมากเลย ใครจะเรียกป้าป้าดาไม่สนใจแล้วค่ะ ถึงจะเรียกป้ายังไงก็แล้วแต่ แต่หนังหน้าของป้าดาเป็นพี่ได้แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เวลาป้าดาไปไหนใครถามว่าอายุเท่าไหร่บอกห้าสิบสี่โอ้ทุกคน โอ้ป้าดาห้าสิบสี่แล้วเหรอ อย่างนี้เรียกไม่ได้แล้วก็ป้าต้องเรียกพี่ ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะเอ่อของดีเลยอยากบอกต่อเลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับสาวๆทุกคน โอเคนะคะ เราจะสวยไปด้วยกัน อายุเป็นแค่ตัวเลขนะคะ ขอบคุณค่ะ